สวัสดีจ้า มาอยู่กับสมุนไพรไทยบ้านกันอีกแล้ว วันนี้มาถ่ายหญ้าพันงูเขียว เนี่ยต้นแบบนี้นะ เนี่ย ดอกเขาก็แบบนี้ เนี่ยเป็นเสาๆพันเนี่ย แล้วก็เนี่ยต้นเขาแบบเนี้ย เนี่ย แก้โรคไตได้เหมือนกัน ใครเป็นไต ก็ลองเอาไปต้มกันดูนะจ๊ะ บ้านเพื่อนๆมีไหม ทางบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าต้นหญ้าพันงูเขียว เนี่ยแบบเนี้ยต้นแบบเนี้ยตัดต้นแล้วก็ไปต้มกัน สักหนึ่งกำมือ เป็นยาทางเลือกชนิดหนึ่ง แก้โรคไตได้ บ้านเพื่อนๆมีก็เก็บเอาไว้นะจ๊ะ เวลาฉุกเฉินก็เอามาใช้ได้ เนี่ยต้นเขาเป็นพันเนี้ย มาถ่ายเพื่อนๆดูกัน ดอกเขาก็สวยดี ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ กดไลค์กดกระดิ่ง ให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ